บ้านกระจก ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง มีบ้านหลังหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ บ้านนั้นมีลักษณะเด่นคือมีหน้าต่างและประตูที่ทำจากกระจกทั้งหมด ซึ่งเวลามีแสงแดดส่องเข้ามาจะทำให้บ้านสว่างไสวเหมือนแสงสีรุ้ง แต่เมื่อเป็นกลางคืน บ้านหลังนั้นจะมืดมิดและน่ากลัวมาก บ้านกระจกนี้เคยเป็นที่พักอาศัยของครอบครัวเศรษฐี ครอบครัวนี้มีพ่อแม่และลูกสาววัยรุ่นชื่อ นิดา นิดาเป็นเด็กสาวที่มีความสามารถด้านศิลปะและรักการวาดภาพเป็นชีวิตจิตใจ ทุกวันเธอจะนั่งวาดภาพอยู่ในห้องวาดรูปที่เต็มไปด้วยกระจกใส ซึ่งทำให้แสงเข้ามาได้อย่างทั่วถึง นิดารักการวาดภาพจนถึงขั้นหลงไหลในความงามของกระจก คืนหนึ่งขณะที่นิดากำลังวาดภาพอยู่ในห้องของเธอ เธอได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆมาจากกระจกนิดา นิดา เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆนิดาเริ่มรู้สึกกลัวแต่ก็คิดว่าอาจเป็นเพียงจินตนาการของเธอเอง เธอจึงพยายามไม่สนใจและตั้งใจวาดภาพต่อ แต่เสียงกระซิบกลับดังขึ้นเรื่อยๆและน่ากลัวขึ้นทุกครั้งที่เธอวาดเส้นลงบนกระดาษ นิดาเริ่มสังเกตว่าภาพที่เธอวาดนั้นไม่ใช่ภาพทิวทัศน์ที่เธอตั้งใจวาด แต่กลับเป็นภาพใบหน้าของเด็กสาวคนหนึ่งที่ดูน่ากลัวและมีดวงตาที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน นิดาตกใจและพยายามลบภาพนั้นแต่ภาพกลับไม่หายไป ยิ่งเธอพยายามลบมันกลับยิ่งชัดเจนขึ้น ในที่สุดนิดาก็หยุดวาดและวิ่งออกจากห้องไปเล่าให้พ่อแม่ฟัง แต่เมื่อกลับเข้ามาในห้องภาพนั้นก็หายไปเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น นิดาพยายามอธิบายให้พ่อแม่ฟังแต่พวกเขาก็ไม่เชื่อ คืนนั้นนิดาจึงต้องนอนอย่างหวาดกลัว คืนถัดมา นิดาตัดสินใจจะไม่วาดภาพอีก แต่เสียงกระซิบจากกระจกกลับดังขึ้นอีกครั้งนิดา นิดา มาวาดภาพกับฉันเถอะ นิดาเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เธอพยายามหนีออกจากห้อง แต่พบว่าประตูถูกล็อกจากข้างนอก กระจกทุกบานในห้องนั้นสะท้อนภาพของเด็กสาวที่นิดาวาดเมื่อคืน เด็กสาวคนนั้นร้องไห้และพูดว่า ช่วยฉันด้วย นิดารู้สึกหวาดกลัวและพยายามหาทางหนี แต่กระจกทุกบานกลับเริ่มแตกร้าวและปล่อยไอเย็นออกมา จู่ๆเด็กสาวในกระจกก็ปรากฏตัวขึ้นจริงๆและเดินเข้ามาหานิดา นิดาพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีเสียงออกมา เด็กสาวในกระจกนั้นจับมือนิดาและพาเธอเข้าสู่กระจก เช้าวันถัดมา พ่อแม่นิดาเข้ามาในห้องและพบว่าลูกสาวของพวกเขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แต่ในกระจกกลับปรากฏภาพของนิดาที่กำลังร้องขอความช่วยเหลือ พวกเขาตกใจและพยายามหาทางช่วยลูกสาว แต่ไม่สามารถทำได้กระจกทุกบานกลับแตกเป็นเสี่ยงๆและทำให้บ้านทั้งหลังถูกปกคลุมด้วยความมืดมน หลังจากนั้นบ้านกระจกก็กลายเป็นบ้านร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ เพราะต่างรู้กันว่าในบ้านหลังนั้นยังมีวิญญาณของนิดาที่ติดอยู่ในกระจก และเธอจะปรากฏตัวในทุกค่ำคืนเพื่อเรียกหาความช่วยเหลือจากใครก็ตามที่เข้ามาใกล้ แต่ไม่มีใครสามารถช่วยเธอได้และทุกคนที่พยายามจะช่วยก็ต้องพบกับชะตากรรมที่น่ากลัวเช่นเดียวกัน เรื่องของบ้านกระจกจึงกลายเป็นตำนานเล่าขานในหมู่บ้านนั้น และไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้อีกเลย